ส่วนแอดนั้นไม่ขอแล้วล่ะ วิ่งก่อนเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบเจอกันอีกแล้วในช่วงของเรื่องเล่าผี วันนี้เราจะมาดูสิบสัญญาณก่อนเจอผี จะมีอาการหรือว่าเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ้าง มาดูกันเลย อย่างแรกก็คือ หนึ่ง หมาหอน เชื่อว่าหมานั้นมีประสาทสัมผัส เจอคลื่นความถี่สูง พอเจอแบบนั้นมันก็จะหอน แล้วส่วนมากนั้น หมาที่หอนก็จะหอนรับกันเป็นทอดๆ สัญญาณที่สอง มาแบบกลิ่น กลิ่นหลอกไม้ หรือกลิ่นศพ ตัวอย่างเช่นหลอกปีบ หลอกแก้ว หลอกมะลิ หรือบางทีมาในลักษณะกลิ่นธูป มีกลิ่นเหม็นสาบ กลิ่นเน่าๆ ส่วนมากจะเป็นกลิ่นเย็นดะเยือก สาม มาแบบเสียง เสียงแปลกๆ เสียงดนตรีไทย เสียงคนร้องเพลง เสียงคนเดินไปเดินมา ทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีคน อันดับที่สี่ ขนลุกขนพอง แบบขนพองสยองเกล้า จะมีอาการขนลุกไปถึงหัว เหมือนว่าเราจะสัมผัสพลังงานอะไรสักอย่าง คล้ายๆแบบพวกกระแสไฟฟ้า อันดับที่ห้า มีเงาวูบวูบวาบวาบ มีหลายแบบ มีเงาดำ เงาขาว เงาสีเขียว บางทีมีสีเทาและสีฟ้า สีชมพูก็ยังมีนะ สัญลักษณ์ของการถูกผีหลอก อันดับที่หก บางทีไฟก็กระพริบ หรือเครื่องไฟฟ้าติดติดหลับหลับเอง ต่อมาสัญญาณที่เจ็ด รู้สึกถึงสัมผัส เหมือนมีคนมาสัมผัสหรือลูบตัว หรือว่าจะลูบไล้แขนขาหน้าผม บางคนยังเคยถูกกระชากลงจากเตียงก็มี สัญญาณที่แปด ละเมอ พูดคนเดียวหรือหัวเราะกับใครสักคน ละเมอเลินหรือมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆ คนอยู่ใกล้ได้ไล่เห็นก็จะสยอง สัญญาณที่เก้า ผีอำ หมายถึงว่าสถานที่นั้นมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ เราจะขยับเขยื้อนไม่ได้ บางทีก็ยังมานั่งค่อมและบีบคอเรา กว่าจะขยับเขยื้อนได้ก็ทำเฮาจนเหนื่อย เหงื่อตกกันเลยทีเดียว อันดับที่สิบ เห็นผีเต็มๆ บางทีก็มาปรากฏตรงๆซึ่งซึ่งหน้าให้เราเห็นจะๆกันเลย แบบนี้จะเป็นพลังงานที่รุนแรงมาก ทำให้เรานั้นต้องวิ่งกันเลยทีเดียว หรือใครจะไม่วิ่งก็ลองสู้กับผีเอานะ ส่วนแอดนั้นขอวิ่งก่อนแล้วกัน ไปแล้วนะ ถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้เจอกันอีก